สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ สำหรับผู้ที่ใช้ แอป King Installer นะครับในการ ติดตั้งแอปสำหรับดู YouTube บนหน้าจอรถยนต์เดิมๆนะครับ ก็ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะเป็น แอปตัวนี้นะครับ แอป King Installer ที่เราจะใช้ในการ select ไฟล์ แอปกลุ่ม Carstream Fermata Auto หรือ Screen2auto นะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน 1.0 นะครับ ตัวนี้จะต้อง select ไฟล์ผ่านแอป Total Commander หรือ ES File Explorer นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ ในส่วนของการกด select ไฟล์แล้ว มือถือบางรุ่นไม่มีเมนูขีด3ขีด ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกแอป Total File Commander นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างของผมก็คือจะเป็นเครื่องที่สามารถใช้งานได้นะครับ เมื่อกดแอปเข้าไปแล้วนี่ครับ จะมี select file นะครับ ตรงนี้เราจะต้องกด select file ตรงนี้นะครับ เพื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับมือถือ อย่างที่เห็นอันนี้ก็คือจะมีเมนูขีด3ขีดขึ้นตรงนี้ นะครับ จะมีเมนูขีด3ขีดขึ้นตรงนี้ เพื่อกดแล้วก็ select file นะครับ กดแล้วก็เลือกแอป ด้านล่างเนี่ยนะครับ เพื่อ select file นะครับ select file ตรงนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือลักษณะนี้คือจะเป็นมือถือที่ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่สำหรับ มือถือบางรุ่นนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ก็ อาจจะไม่มีเมนู ขีด3ขีดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เมนูตรงนี้ไม่มี ทำให้ไม่สามารถที่จะเลือกTotal File Commander หรือ ES File Explorer ได้นะครับ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะติดตั้งแอป Carstream Fermata Auto หรือ Screen2 Auto ได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ใช้แอป King Installer เวอร์ชัน 1.2 แทนนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าเฉพาะมือถือรุ่นที่ไม่มี ขีด3ขีดอย่างนี้นะครับ เฉพาะรุ่นนี้ นะครับที่ไม่มีขีด3ขีดเมนูตัวนี้นะครับ เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สามารถใช้ King Installer เวอร์ชัน 1.0 ได้ ผมแนะนำให้ใช้ เวอร์ชัน 1.0 เนี่ยในการ select ไฟล์นะครับ ก็สำหรับใครที่ ถ้าใช้เวอร์ชัน 1.0 แล้วไม่ได้นะครับ ก็ให้ถอนออกนะครับ ถอนการติดตั้งออกไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีเมนูขีด3ขีดขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว ก็ ดาวน์โหลดเวอร์ชัน 1.2 มาแทนนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะเห็นนะครับชื่อไฟล์นะครับ King Installer 1.2.apk นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดข้างบนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด ดาวน์โหลดต่อไปเลยนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งไปเลยนะครับ กดติดตั้งนะครับ สำหรับแอปเวอร์ชันนี้นะครับ 1.2 เนี่ยเวลา select ไฟล์เนี่ยไม่จำเป็น ไม่ต้อง select ไฟล์ผ่านแอป กลุ่ม Total File Commander หรือ ES File Explorer นะครับ ตัวนี้ สามารถ select ไฟล์ได้โดยตรงเลยนะครับ อันนี้ก็เปิดครั้งแรกจะต้องเปิดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกด select ไฟล์ได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือก นะครับ ไฟล์ที่เราต้องการติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องกดไอ้ขีด3ขีดตรงนี้แล้วนะครับ ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกดนะครับ สามารถ select ไฟล์ได้โดยตรงเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยในส่วนของไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดเลือกได้เลย นะครับ เช่นจะติดตั้งตัวนี้นะครับเราก็กด select ไฟล์ได้เลย นะครับนี่กดอนุญาต นะครับ ก็ เสร็จแล้วกด install as king ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะต้องตั้งค่าครั้งแรกก่อนนะครับ อนุญาต ให้ติดตั้งนะครับ จากแหล่งที่ไม่รู้จักเนี่ยนะครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วก็จะขึ้นว่า ให้ติดตั้งนะครับ อันนี้ผมมีแอปอยู่แล้วมันก็เลยขึ้นให้อัปเดตนะครับ อันนี้ผมก็จะกดออกนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับ แนะนำว่าสำหรับเครื่องที่ใช้เวอร์ชัน 1.2 นะครับ เมื่อติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ ให้ถอนออกนะครับ เนื่องจาก ความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าแอปตัวนี้สามารถ select ไฟล์แล้วก็เจาะระบบ Android Auto ได้โดยที่ไม่ต้องใช้แอปอื่นเลยนะครับ ก็ผมมองว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยเมื่อติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วผมแนะนำให้ถอนออกนะครับ ถอนออกไปเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำ เท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่ใช้เวอร์ชัน 1.0 แล้วไม่สามารถติดตั้งแอปได้นะครับ เนื่องจากไม่มี เมนูขีด 3 ขีดขึ้นนะครับ ก็ใช้เวอร์ชัน 1.2 แทนนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ